ดาบชัางของกิเตอรมาเดนนะคะหรือดบชัานอนุบาลน,นั่นเองค่ะมาในชุดเจ้าหญิงนะคะเจ้าหญิงแสนสวยชื่อชุดอะไรคะมิแอนชื่อชุดว่า let it go ค่ะอันนี้เป็นเพลงดังนะคะและหนังดังของเอ่อดิสนีย์เลยนะคะ<อ>

การแสดงนะคะความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษจากแผนกอินดิสโปรแกรมนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการแสดงนะคะความสามารถในด้านทักษะภาษาจีนนะคะกันอีก2ชุดนะคะจากนั้นก็จะเข้าสู่การแสดงของห้องเรียนนะคะในแต่ละห้องเรียนโดยเริ่มจากน้องๆเตรียมอนอุบาลน,นะคะไล่ไปจนถึง KT ทนะคะทั้งเ t a และ k t ทีนะคะพระบุคลองนะคะที่จะเตรียมนะคะ ซื้อหานะคะรูปปรงหรือว่าช่อดอกไม้นะคะตุ๊กตาเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุตรหลานก็ขอเรียนเชิญได้นะคะที่บริเวณด้านข้างเวทีการแสดงนะคะ